สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BOOKS ต้อง SHARE วันนี้อยู่กับพี่แพรวเองค่ะ อืมมีน้องคนไหนอยากเป็นครูกันบ้างไหมคะ วันนี้ค่ะพี่แพรวจะมาแนะนำหนังสือที่เหมาะกับน้องๆที่อยากเข้าคณะครุศาสตร์ ที่พี่แพรวบอกได้เลยว่าน่าสนใจมาก แต่จะมีอะไรกันบ้างเราไปดูด้วยกันดีกว่า เริ่มต้นด้วยเล่มแรก หนังสือติวเข้ม PAT ห้า วิชาชีพครู โดยหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่สรุปเนื้อหาที่จำเป็นต่อการสอบ แบบจับประเด็นเป็นเรื่องๆที่น่าสนใจ และมีข้อสอบเสมือนจริงด้วยกันทั้งหมด สาม ชุด ที่ได้รวบรวมเนื้อหาครบทุกรูปแบบของการสอบ PAT ห้า เอาไว้ด้วยกัน ต่อมาเล่มที่สอง หนังสือพิชิตข้อสอบแกะเชื่อมโยงบวกอังกฤษ โดยหนังสือเล่มนี้จะอธิบายวิธีการทำข้อสอบแบบเบื้องต้นพร้อมแบบฝึกหัดที่ได้จำแนกไว้เป็นประเด็นย่อยๆ เพื่อให้น้องๆนั้นได้ฝึกการทำแบบฝึกหัดได้อย่างเข้าใจง่าย และสามารถนำไปใช้ได้จริง โดยต้องขอบอกกันนะคะว่าสำหรับการสอบเข้าคณะครุศาสตร์นั้นจำเป็นต้องใช้คะแนนของในส่วน แกดเชื่อมโยง แกดอังกฤษ และ PAT ห้า ถึงทั้งสองเล่มนี้นั้น ถือว่าตอบโจทย์กันเลยทีเดียวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับหนังสือที่พี่แพรวได้นำมาแนะนำในวันนี้ ที่เหมาะกับน้องๆที่อยากเข้าคณะครุศาสตร์ ที่พี่แพรวบอกได้เลยว่า ถ้าน้องๆได้อ่านทั้งสองเล่มนี้จะช่วยน้องๆสามารถอ่านหนังสือได้อย่างตรงจุดเข้าใจง่าย เตรียมพร้อมสอบได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างแน่นอนค่ะ และถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราได้ตามช่องทางนี้ หรือถ้าใครอยากมีอะไรสอบถามเพิ่มเติม หรืออยากเสนอแนะอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะ คลิปหน้าพี่แพรวจะมาแนะนำหนังสือเล่มไหนกันอีก อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่แพรวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย